บัดนี้ เราชาวพุทธทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายมารวมกันในสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะประกอบกิจทางพระพุทธศาสนา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์วางไว้ แม้พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีจนเต็มที่แล้วเมื่อมาทำความเพียรทางกิจจึงเป็นเหตุให้ตรัสรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่แจ่มแจ้งโดยไม่มีที่สงสัย พระองค์ประกาศศาสนาอยู่นานจนครบ 45 ปี เมื่อประกอบความดีบารมีทั้งหลายเต็มที่แล้วจึงมาประกาศวิธีทำความดีต่างๆทั้งทางกายทั้งวาจาและทางใจประกาศให้คนที่เลื่อมใส ในพระองค์ได้ทำตามฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าประกาศนาเทศสั่งสอน คนทั้งหลายในยุคนั้นมาพอสมควร พระพุทธเจ้าจึงประกาศคำสอนของพระองค์ว่า มอบให้ชาวพุทธทั้งหลายถ้าพูดเป็นคำรวมๆก็เรียกว่า มอบให้บริษัททั้งสี่ฉะนั้นบริษัททั้งสี่ทุกคนที่เป็นชาวพุทธก็จะคิดออกเดาได้ว่ามีใครบ้างฉะนั้นคนในจำนวนบริษัทของพระพุทธเจ้านี้มีหน้าที่จะรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยวิธีต่างๆตามที่พระองค์วางไว้ ฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อได้รับตกทอดมาหลายรุ่นคนแล้วจนถึงเราขณะนี้ผ่านมา 2,000 กว่าปีความดีหรือกติกาที่พระพุทธเจ้าวางไว้ เราที่เป็นชาวพุทธหรือพุทธบริษัทนี้จะต้องรักษาให้ได้ ฉะนั้นเมื่อมาถึงชีวิตรุ่นเหล่านี้เราก็ต้องรักษาให้ได้ตามกติกาที่เจ้าของพระศาสนาวางไว้ ฉะนั้นในที่สุดนี้สถานที่แห่งนี้ เขาเรียก มูลนิธิหลวงปู่มั่น ฉะนั้นเมื่อเป็นมูลนิธิหลวงปู่มั่นถ้าพูดถึงหลวงปู่มั่นก็เป็นอาจารย์พิเศษ ของประเทศในยุคนี้ ท่านได้ปฏิบัติจนบรรลุธรรมวางคำสอนหรือวางวิธีการให้ลูกศิษย์ลูกหาที่จะทำตามไว้หลายๆแบบฉะนั้นเมื่อท่านพลัดพรากจากเราไปแล้วท่านไม่มีอะไรจะทำให้เราได้คิดถึงท่านฉะนั้นมูลนิธินี้จึงตั้งขึ้นมาให้เป็นจุดศูนย์กลางเพื่อจะให้ชาวพุทธทั้งหลายมาเสียสละสมบัติที่ตัวเองมีอยู่เขาเรียกว่าทำบุญให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เมื่อเราเสียสละของออกไปแล้วความดีก็เกิดขึ้นจากจิตของเราเองเราจะสัมผัสได้ว่าเราเสียสละออกไปแล้วถ้าเราเสียออกไปแล้วเราเสียสละออกไปแล้วเราก็จะมีความภูมิใจเกิดขึ้นเมื่อมีความภูมิใจเกิดขึ้นอันนี้แหละเป็นบุญเกิดขึ้นจากจิตของตัวเองเราจะสัมผัสบุญได้ด้วยตนเองไม่ต้องให้ใครบอกไม่ต้องให้ใครสอนไม่ต้องให้พระให้พรวิธีไหนความดีจะเกิดขึ้นจากการเสียสละของเราเองแต่ละคนจะรู้ได้ว่าข้าพเจ้าบริจาคไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นจากจิตของตัวเองจะมีความสุขเกิดขึ้นหรือไม่ถ้าพูดเป็นภาษาตำราหน่อยเขาก็เรียกว่ามีความดีใจเกิดขึ้นว่าจะได้มาทำบุญในสถานแห่งนี้ตามกำหนดเวลาที่วางไว้ให้ชาวพุทธมาทำบุญในสถานแห่งนี้แล้วถ้าหากเรากำลังให้อยู่เราก็มีความพอใจในการเสียสละของตัวเองเมื่อเสียสละหลุดมือไปแล้วความภูมิใจก็เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองอันนี้เป็นลักษณะของบุญหนึ่งดีใจเกิดขึ้นก่อนให้สองกำลังให้พอใจในวิธีเสียสละ สามเมื่อให้หลุดมือไปแล้ว มีความภูมิใจในการกระทำของตัวเอง ฉะนั้นบุญไม่ได้อยู่กับพระเท่าไหร่เป็นเครื่องประกอบให้เราเสียสละออกไปว่าทายกเป็นคนให้ ทายกเป็นคนถวายทานปฏิกาหกเป็นคนรับฉะนั้นเมื่อเราทำบุญแต่ละครั้งต้องมีคนรับของเราต้องมีของคือวัตถุต้องมีคนให้สามอย่างนี้บวกกันแล้วจึงจะสมบูรณ์ในวิธีให้แต่วิธีให้ที่ดีที่สุดให้อย่างไง ถ้าหากเราคิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปบิณฑบาตกับคนที่มีเงินมากๆในสมัยนั้นเขาเรียกเศรษฐี มีสมบัติมากขนาดไหน มีมากจนนับไม่ถ้วนนับไม่ได้ไม่รู้มีมากขนาดไหนแต่เศรษฐีคนนี้ก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในคำสอนของพระพุทธเจ้าในสาวกของพระพุทธเจ้าประกาศว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะทำบุญให้ทานกับพระพุทธเจ้าพร้อมสาวกของพระพุทธเจ้าประมาณ500องค์แต่ละวันแต่ละวันฉะนั้นเมื่อทำไปทำมาสมบัติก็น้อยลงสมมติว่าใส่บาตรครั้งแรกก็ประมาณสัก4อย่างใส่ได้ทุกวันทุกวันกับผ้าเหาะกับพระสาวกของพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระพุทธเจ้าทั้งหมด500องค์ใส่ได้ แต่ต่อมาหลายปี10 ปีมาสมบัติมันน้อยลงหาสมบัติที่จะเป็นสังฆทานถวายพระพุทธเจ้ามันก็ลดลงไปด้วยแต่จิตใจของเศรษฐีไม่มีลดแต่สมบัติมันลดได้เพราะเป็นวัตถุทั้งหลายถ้าจิตใจเป็นนามธรรมมันลดไม่ได้ฉะนั้นเมื่อเศรษฐีมี สมบัติทำสังฆทานแต่ละวันน้อยลงผลสุดท้ายวันหนึ่งพระพุทธเจ้า เลยตรัสกับเศรษฐีว่าท่านเศรษฐี เมื่อของ หรือสังฆทานทั้งหลาย ที่ไม่มากเหมือนแต่ก่อนถ้าพูดถึงตำราก็เหลืออยู่ข้าว กับส้มผัก ตอนนี้เหลืออยู่2อย่างจาก4อย่าง5อย่างเหลืออยู่2อย่างพระพุทธเจ้าเลยตรัสกับเศรษฐีว่า เศรษฐีถึงของนี้จะไม่ประณีตถ้าหากตกถึงเราตถาคตแล้วของนี้จะประณีตเองอันนี้เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าที่รับรองว่า ของที่ไม่ประณีตถ้าตกถึงพระพุทธเจ้าแล้วของนั้นจะประณีตได้เองฉะนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายควรจะไปเลียนแบบของเศรษฐีสมัยนั้นมาใช้ในยุคปัจจุบันนี้ให้ได้ มาใช้ในลักษณะไหน มาใช้กับของตัวเองก่อนที่จะใส่บาตรก่อนจะเสียสละแต่ละครั้ง เราต้องคิดว่าก่อนที่เราจะให้เราคิดว่าของนี้ข้าพเจ้าขอถวายพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนาก่อนให้ขอถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวง ขอถวายให้พระอรหันต์ทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอันนี้ก่อนที่เราจะให้เราต้องอุทิศถึงหรือขอถวายให้เจ้าของพระศาสนา แล้วจึงเสียสละออกไปของที่ไม่ประณีตหรือของที่ไม่ละเอียดก็จะกลายเป็นของประณีตตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้กับเศรษฐีในสมัยครั้งพุทธกาล ฉะนั้นเราทั้งหลายได้มาทำบุญในสถานที่แห่งนี้ มาหลายปีแล้วหรือบางคนอาจจะนับได้เป็นสิบสิบปีเพราะตั้งมานานแล้วมูลนิธินี้ ฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อทำบุญในลักษณะนี้ความดีก็จะเพิ่มขึ้นจากความคิดของตัวเองดีกว่าเราคิดว่าเราไปทำบุญกับ ที่มูลนิธิหลวงปู่มั่นมีหลวงปู่ไหนหลวงปู่ไหนมาความคิดก็เกิดขึ้นถ้าเราคิดเฉพาะองค์ใดองค์หนึ่งมันเป็นทางแคบแคบทางมันไม่กว้างถ้าพูดถึงอานิสงส์ก็อานิสงส์มันแคบแคบไม่กว้างใหญ่ไพศาลฉะนั้นเมื่อเราจะทำให้มากหรือกว้างใหญ่ไพศาลเราต้องคิดจาก บ้านมาว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะขอไปถวายของทั้งหมดนี้กับพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนากับพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวงกับพระอรหันต์ทั้งหลายในอดีตที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งคณะสงฆ์ในยุคปัจจุบันนี้บวกเข้าไปประมาณ 3-4 อย่างเราก็จะได้บุญเพิ่มเหมือนถนนที่เราเดินเข้ามาในซอยมูลนิธิหลวงปู่มั่นเข้ายากยากอันนี้เหมือนกับความคิดของเราที่คิดไปเฉพาะองค์ใดองค์หนึ่งมันเป็นเหตุให้เดินยากแคบทางก็แคบถ้าหากเราคิดไปถึงหลายหลายประเภทพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนถนนหลายหลายเลน8 เลน 9 เลน 18 16 เลนนี่ไปยังไงก็สะดวกสบายดังนั้นอานิสงส์อันนี้จะเกิดกับเรามากที่สุดตัวอย่างสมัยพระพุทธเจ้ามีนางพระโคตมีเอาของมาถวายพระพุทธเจ้า ของนั้นมีอะไรเป็นผ้าจีวรทำด้วยตนเองทำเองหมดทุกอย่างตัดเองเย็บเองย้อมเองเสร็จแล้วก็นำไปถวายพุทธเจ้า ถ้าหากประเทศอินเดียเขานิยมถือไปในลักษณะไหน อินเดียเนี่ยเขาได้ของแล้วเขาจะเทินใส่หัวเอาสองมือประคองไว้แล้วเดินเข้าไปที่วัดที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ พอไปถึงแล้วนางโคตมีก็รายงานตัวเสร็จแล้วก็ขอถวายผ้าจีวรผืนนี้แก่พระสมณโคดมขอให้พระสมณโคดมทรงอนุเคราะห์ข้าพเจ้าด้วยเถิด อันนี้พระนางโคตมีตั้งใจถวายพระสมณโคดมองค์เดียวแต่พระพุทธเจ้าหรือพระโคดมไม่ได้ทรงรับว่าได้ตรัสกับนางโคตมีว่าท่านพระนางโคตมีพระองค์จงวางผ้าลงในท่ามกลางสงฆ์แล้วให้สงฆ์ทั้งหมดประมาณ 20,000 กว่าองค์ในยุคนั้นมาประชุมกันแล้วให้คณะสงฆ์รับทราบมีเราตถาคตนั่งเป็นประธานในงานนี้อันนี้จะมีอานิสงส์มากหากว่าหาประมาณไม่ได้อานิสงส์ก็มากบุญก็มากดังนั้นเมื่อนางโคตมีได้ทำตามคำที่พระพุทธเจ้าแนะแล้วนางพระโคตมีก็วางของในท่ามกลางสงฆ์ให้สงฆ์ทั้งหลายเป็นคนรับแทนพระพุทธเจ้าอันนี้พระพุทธเจ้าว่ามีอานิสงส์มากเหลือที่จะพรรณนาได้เพราะการกระทำให้จิตมันกว้างกว้างฉะนั้นเราทั้งหลายที่มาทำบุญแต่ละครั้งหรือจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องคิดให้ใจกว้างกว้างคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าคิดถึงพระอรหันต์ทั้งหลายพร้อมพระอริยะพร้อมพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันนี้แล้วเราก็ถวายของอันนี้เป็นวิธีที่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสมัยพระองค์ทรงประทานแก่พระนางโคตมีได้ ฉะนั้นเราทั้งหลายที่มาทำวันนี้จะบวกเป็น งานอีกงานหนึ่งเขาเรียกว่าสงกรานต์ นี่สงกรานต์นี้ทุกคนก็จะคิดว่าปีนี้เราจะทำบุญให้พิเศษพิเศษหน่อยเพราะปีที่แล้วมาไม่ได้ทำพิเศษเหมือนปีนี้ฉะนั้นเมื่อสงกรานต์มาถึงเข้ามันเป็นปีใหม่ของไทยแท้เราก็คิดจะทำบุญให้พิเศษพิเศษยังไงถ้าเราคิดย้อนไปอดีตจนถึงวันนี้เราทำบุญกี่ครั้งเราให้ทานกี่ขนรักษาศีลมาเป็น จิตวัตรไหมสวดมนต์ไหว้พระมาทุกวันไหม ฉะนั้นเมื่อเราคิดแล้วเราก็จะรู้ด้วยตนเองไม่ต้องให้โหรทาย ฉะนั้นเมื่อเราไม่เต็มที่ในการให้ทานไม่เต็มที่ในการรักษาศีลไม่เต็มที่ในการสวดมนต์ภาวนาฉะนั้นเมื่อสงกรานต์มาถึงเราควรจะตั้งสัจจะ อธิษฐานบารมีให้เกิดขึ้นกับตัวเองว่าปีใหม่ปีนี้พ.ศ.
2567 ปีใหม่เราก็จะเปลี่ยนใหม่คิดใหม่แล้วก็ทำใหม่ให้ได้ตามปีที่มันเปลี่ยนไปฉะนั้นถ้าหากเราไม่เปลี่ยนเราจะเหมือนเดิมเราถือว่าเราขาดทุนในการทำความดีฉะนั้นหลวงปู่คำแปงจะแนะวิธีให้ทำบุญง่ายๆก่อนที่เราจะนอนหลับเข้าไปในสถานที่ที่เราจะไหว้พระแต่ละวันแต่ถ้าหากเอาให้เต็มที่ก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยอย่าไปชุดไหนก็ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเราถือว่าเราไปสวดมนต์เราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนา เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยชุดไหนที่ดีที่สุดเอาชุดนั้นแหละใส่ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเมื่อเข้าไปแล้วเราก็รายงานตัวเหมือนสมัยพระพุทธเจ้าประกาศศาสนาใหม่ๆในกรุงราชคฤห์ว่า พนมมือขึ้นแล้วก็รายงานตัวว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้บ้านเลขที่เท่านี้ ขอเข้าเฝ้าพระสมณโคดมเจ้าของพระศาสนาในการบัดนี้นี่เป็นวิธีรายงานตัวแบบสมัยพระพุทธเจ้าสมัยปฐมโพธิกาลเมื่อรายงานตัวเสร็จเราทำอะไรต่อ เราก็อาราธนาศีลก่อนที่เราจะไหว้พระต่อไปเมื่ออาราธนาศีลอธิษฐานศีลเสร็จแล้วก็ตั้งสัจจะว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกี่รอบก่อนนอน ถ้าตำราก็มี3 รอบมี5 รอบมี7 รอบมี9 รอบฉะนั้นเมื่อเราตั้งสัจจะขึ้นมาแล้วเราก็สวดให้ได้ตามสัจที่ตั้งขึ้นเราก็จะได้บุญหลายหลายอย่างก่อนที่เราจะนอนหลับได้ทานบารมีเคยทำมาได้ศีลบารมีกำลังรักษา ได้สัจจะบารมีกำลังตั้งขึ้น เมื่อสวดได้ตามสัจจะนั่นแล้วเมื่อเราจะนอนก็บริกรรมภาวนาตามตำราท่านบอกว่าพุทโธ เอามากำกับลมหายใจเข้าหายใจออกแต่ถ้าหากแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วมันไม่คุ้มกับชีวิตของตัวเองถ้าความเห็นหลวงปู่คำแปงเนี่ยควรจะเพิ่มให้ได้สัก5 คำจากพุทโธ เป็นเม นาโถ ถ้าพูดห้าคำเนี่ยมันจะมาคุมตัวของเราเองพุทโธเม นาโถ ถ้าแปลเมข้าพเจ้านาโถ มีที่พึ่งพุทโธคือพระพุทธเจ้าธัมโม เมนาโถ เมข้าพเจ้านาโถมีที่พึ่งธัมโมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าสังโฆเมนาโถ เมข้าพเจ้านาโถมีที่พึ่ง สังโฆคือพระอริยเจ้าที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอันนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราจะรู้เรื่องว่าเรานอนมีพระพุทธเจ้าคุ้มครองมีพระธรรมรองรับมีพระอริยสงฆ์รักษาเราไม่นอนได้เราไม่ได้นอนฟรีๆมีความดีคุ้มครองมีความดีรองรับมีความดีรักษาฉะนั้นเมื่อเราทำอย่างนี้เราก็จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองตลอดทั้งคืนฉะนั้นปีใหม่หลวงปู่คำแปงขอฝากว่าให้ไปฝึกปฏิบัติวิธีนี้เราจะไปมักง่ายนอนฟรีๆอ้างโน่นอ้างนี่ดึกแล้วเหนื่อยแล้วอะไรออกมาใช้กับวิธีที่เราจะนอนเรานอนแบบชาวพุทธของพระ เรานอนแบบ คำสอนของพระเจ้าที่เราเป็นชาวพุทธแต่ ในที่สุดขอความดีบารมีที่ท่านทายกทายกาทั้งหลาย ได้ทำมาตลอดชีวิตจนถึงวันนี้ ขออาราธนาความดีบารมีทั้งหมดจงมาคุ้มครองรองรับปกปักรักษา ตลอดถึงอานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายขอคุ้มครองรองรับปกปักรักษาให้ทายกทายิกาทั้งหลายขอมีความสุขกายสบายใจเดินทางปลอดภัยทุกสถานที่ที่ไปปีใหม่ของไทยแท้ก็ขอให้ตั้งใจทำความดีตลอดไปจะมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของตัวเองตลอดถึงหน้าที่การงานทุกๆอย่างขอได้ตามความปรารถนาของทุกๆท่านทุกๆคนตลอดไปด้วยเถิด